อยากได้ยินว่ารักฉันแค่พูดว่ารักฉันสักคำ เฝ้ารอให้ย้ำสักหน่อยแค่ช่วยยืนยันแค่นั้นที่ต้องการจับ
ไม่ได้เข้าห้องอัดนะคะจับมือกันร้องเพลงแบบนี้มานานเป็น
ค่ะ
10 ปีแล้วค่ะแม้แต่พอได้ฤกษ์ดีนะคะคิดโปรเจกต์จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง อดีตดูโอสุดฮอตของวงการเพลงป๊อปยุค 2000 โน้ต-ตูนเขาลุยอัดทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ อัดกันรัวๆวันนั้นดิฉันไปเจอ 5 เพลงคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ กลับมาร้องเพลงทั้งทีนะคะโน้ต-ตูนบอกว่าก็ต้องฟิตร่างกายด้วยนะคะมีการเข้าคอร์สติวเข้มเรื่องการร้องกับครูแอนนันทนาที่เคยสอนร้องเพลงกันตั้งแต่สมัยออกอัลบั้มค่ะตอนนั้นเขาบอกว่าได้ใจแฟนๆนะคะด้วยแนวเพลงป๊อปนะคะแล้วก็ วงเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะคุณอภิยาคือลุคเขาจะแบบแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงแหละแล้วก็จะแบบคนนึงจะออกห้าวๆคนนึงจะหวานๆคือถ้าเทียบยุคนั้นจะมีใครดูโอคือไทอัมคิงดอมเขาก็จะเปรี้ยวๆแซ่บๆใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ ใช
แล้วก็ไชน่าดอ่ก็เป็นสายแดนซ์ค่ะแต่ว่าลุคแบบนี้แหละก็โดนใจคุณผู้ชมได้ด้วยเนื้อหาเพลงนะคะทำให้ทั้งคู่โด่งดังกลายเป็นไอดอลหญิงอีกวงของยุคนั้นผ่านมา 20 ปีก็ยังมีแฟนๆคิดถึงค่ะล่าสุดนะคะทั้งคู่เพิ่งจะกลับมาไลฟ์ในโปรเจกต์รวมศิลปินยุคเทปตลับค่ะเขาจัดเต็ม 2 ชั่วโมงเลยนะยอดชมยอดคอมเมนต์กว่า 2,000 ครั้งค่ะส่วนยอดวิวรวมๆนี่ก็หลักแสนเรียกว่ากระแสดีเกินคาดค่ะ
ตอนแรกเราไม่ได้ก็คือว่าอยากจะเจอกับแฟนเพลงแต่ไม่ได้คาดว่าผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้หลายๆคนจะแบบเข้ามาคุยกันมาขอเพลงยังจำเพลงแบบ
อืม
เมื่ออัลบั้ม1เพลงที่10 ของอัลบั้มได้อะไรเงี้ยคือแบบว่า
2 3 ขอเพลงที่4หน้าบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบโอ้มันมีแฟนคลับที่แบบรักเราจริงๆเนาะแล้วก็ไม่น่าเชื่อคือตอนแรกเนี่ยเราต้องบอกว่า เราก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไลฟ์คือไม่อยากมาเพราะเรากลัวว่า จะไลฟ์แล้วแบบไม่มีคนดู คือจริงๆนะเราก็แบบรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าเราห่างหายไปแล้วเราก็หายไปจริงๆอะค่ะ วันนี้มันก็เหมือนกับว่าเรากลับมา refresh ตัวเองครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่ในห้องอัด ยังอยู่แบบเวลาฟังเสียงตัวเองเวลาอัดเพลงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีความสุขเนาะแล้วก็แบบภาพเดิมๆก็กลับมา แล้วก็รู้สึกว่า อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากจะให้แฟนเพลงได้เห็นเพลงของโน้ต-ตูน
happy มากค่ะคือจริงๆวันนี้อัดกัน5เพลงแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุข
ใช่
เป็นนักร้องตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะคุณโน้ตนี่เป็นสาวเรียนเภสัชค่ะส่วนตูนนี่เรียนวิศวะเรียกว่าเด่นทั้งการเรียนและก็งานในวงการนะคะซึ่งหลังทั้งคู่มีผลงานร่วมกัน3อัลบั้มก็แยกย้ายกันไปค่ะตอนนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคุณแม่กันแล้วทั้งคู่เลยคุณโน้ตนี่แม่ลูกสองค่ะมีลูกสาววัย8ขวบและ10ขวบส่วนคุณตูนนี่มีลูกสาววัย3ขวบนะคะด้วยความเป็นเพื่อนที่ยังเหนียวแน่นในฐานะคุณแม่ค่ะทั้งคู่ก็แชร์ประสบการณ์ด้วยกันมาตลอดค่ะ
ก็คุยกันตลอดตั้งแต่ตอนท้องเขาก็ให้คำแนะนำตลอดแกต้องกินอันนี้นะส่งอะไรมาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เวลาเลี้ยงลูกจะต้องทำยังไงช่วง
พยายามบอกเขาว่าแบบ6 ปีแรกของลูกอ่ะคือปีทองมากแบบพยายามใช้เวลาอยู่กับเขาอย่างเต็มที่แล้วเขาก็จะมีภาพจำของเราอะไปอีก100
ใช่
ปีของเขาจนตลอดของเขาเลย
ใช
ก็ให้มีแบบสัมพันธภาพที่ดีกับลูกเยอะ
่ เราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาบอกเล่าเรามาทุกอย่างค่ะ
ๆแต่มันดีจริงๆค่ะ
หนาวมากแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็แบบเต้นเยอะสุดก็เท่านี้แหละ
กลับมาครั้งนี้นะคะไม่ได้มีแค่เพลงใหม่แต่ว่าโน้ต-ตูนนี่เขายังเปิดช่องออนไลน์ด้วยค่ะมีแผนทำคอนเทนต์หลากหลายเลยทั้งการนำเพลงเก่ามาร้องใหม่นะคะไปจนถึงการเล่าถึงไลฟ์สไตล์อาจจะได้เห็นลูกๆนะคะของทั้งคู่มาร่วมแจมด้วยตอนนี้ก็ plan ไว้ว่าถ้าแฟนๆอยากให้โน้ต-ตูนทำอะไรมาร่วมคิดคอนเทนต์กันได้ค่ะเพราะถือว่าทั้งคู่ก็เองยังเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็ว่าได้ค่ะ
ปลายปีที่แล้วเราแอบน้อยใจเล็กๆเนาะคือเหมือนเราเป็นดูโอที่ถูก